นอะโสดแล้ว
โสดแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้หางแถวยังไม่ยาวค่ะ
เออยัง เออ
เปิดรับสมัครหรือเปล่าหรือยังไง
คือ เปิดรับสมัครเหรอจ๊ะ
ก็ไม่ได้ปิดใจ ไม่ไม่ได้ปิดใจค่ะ
เออ
ก
เออ็
ก็ไม่ได้ปิดใจอะเนาะพี่
เออคือ คือรักครั้งนี้เป็นยังไงของเรามันเลิกกันเรา
ๆ เอ่อที่ผ่านมาตอนเนี้ยหนูมองว่าก็ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งอยากได้อิสระก็
เออ
ก็ต้องอยู่คนเดียวอะเนาะเออ
เออ เออ
มันมันมันห่างกันด้วยเรื่องของ
มัน
โสดพี่มันโสด
เวลาหรืออะไร
เออเนี่ยเขาโสดไงนิกกี้
โสดครับ
ขายของดิ
เออ
โสด
ขายของ
ขาย
โสด
ให้หน่อย
ไปขายช่วยขาย
ช่วยขายดิขาย
นุ่นประกาศหาคนเลี้ยงดูนะครับติดต่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
เอาไม่ใช่
เออ
ไปไกลๆเลย เนี่ยเห็นไหมพอปุ๊บ
เออเห็นไหมล่ะให้เขาเข้ามาไงเธอ
พออยู่หน้ากล้องปุ๊บนี่เละเลยนะเนี่ย
เออ
ทำให้คนเขาเข้าใจผิดไปกันใหญ่
อืมอ่ะที่จริงสาวสาเหตุมันเกิดจากอะไรนุ่นที่เราแบบเออเลิกกันหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็นั่นแหละหนูหนูอะมองว่าพอหนูตกตะกอนแล้วหนูก็มองว่าเออเนี่ย เหมือนแบบว่าเราอะโฟกัสผู้ชายมากเกินไปเรามัวแต่มองผู้ชายไง
เออ
เราก็แค่สะดุดล้มตอนนี้
อืม
ตอนนี้เราก็เลยมองเงินมองทองเราจะได้ไม่ต้องล้มมาผู้ชายอีก
เออ
จบเท่านั้นเลย
แต่แต่ก็เฮิร์ตหนักถึงขั้นไปร้องไห้กับพี่นิกกี้ในรายการเลยเหรอ
บิ้วไงตอนนั้นบิ้วตอนแผลสดตอนนี้ก็คือแผลแบบตกสะเก็ดแล้ว
เออ เออ
ตกสะเก็ดแล้วเรียบร้อย
เออเขาช่วยปลอบประโลมประโลมอะไรเราไหมหรือแบบ
ก็บอกว่าเดี๋ยวมึงก็มีใหม่ อืมเขาก็พูดอย่างนี้ใจไอเราก็โอ้ยมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อืม
แต่ที่จริงเราพร้อมไหมเราเปิดใจไหมสำหรับความรักเออ
เปิดค่ะเปิดไม่ได้ปิดนะคะเปิดใจแต่ว่าก็ทุกคนเขาชอบเข้าใจว่าหางแถวยาวจริงๆแล้วหางแถวไม่ยาวนะคะเออเข้าได้ค่ะ
อืม
เรามันสวยไงคนก็เลยคิดว่าเราห่างแถวเรามันน่าจะเออ
สวยเออก็เลยแบบว่าคิดว่าเออ
เออไม่ยาวหางแถวสั้นมาก
เออ
เออ
ที่ถ้าคนใหม่ที่เข้ามาจะต้องแบบยังไงบ้างเออ
ยังไงเออ
จริงๆถ้าเห็นหน้าแล้วใช่ก็คือใช่เลยนะเป็นคนแบบไม่มีสเปคตายตัว
อ่า
อ๋อ
ถ้าคลิกก็คือคลิก
เออ
มีทรงนิสัยอะไรยังไง
นิสัยหรืออะไรอย่างนี้ไหมนุ่น
เออชอบคนนิสัยดีค่ะ
เออ
<laughs> ชิบหาย ง่ายมากเลย
ไทยในวงการนอกวงการหรือต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้มีไหม
ใจ
จริงๆไม่ชอบคนหล่อมาก
มีส่วนไหม อ๋อ
เออเพราะว่าแบบหวงเราเป็นคนขี้หวงไง
เออ
เออ
เออตอนนี้ก็คือยังไงเราเปิดใจหรือมีใครเข้ามาคุยใหม่หรือยังหรืออะไรยังไงลูก
เปิดใจมีใครเข้ามาใหม่ไหมก็ มันยังไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะมันยังแบบเขายังโผล่กันไม่สุดไงเออเขายังเขายังแบบโผล่หน้ากันมาไม่สุดเออยังแวบ
แวบๆมาเฉย
เออ
แวบหยอดหยอดก็มี
ๆอ่า
ก็มีค่ะมีคนมาหยอดหยอดบ้าง
เออ
feel คนคุยอย่างนี้มีไหม
อืม
ฟิวอะมีไหม
ยังไม่มีค่ะถ้าคนคุยจริงจังยังไม่มีเลย
เออเพื่อนเพื่อนแก๊งเพื่อนรอบข้างแก๊งแบบ
อุ้ยเพื่อนเพื่อนรอบข้างก็คือบอกว่าเนี่ยมีคนชอบเธอเยอะมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่กล้าจีบเธอกันเพราะตอนนั้นเธอมีแฟน
ยังไง เออ อืม
ก็เลยอัปเดตข่าวว่าโสดแล้วโสดแล้วช่วยเมม memory ใส่หัวหน่อยใหม่หน่อยค่ะเพื่อนเพื่อนว่าโสดแล้วค่ะ
เออไดรงไดเรกล่ะมีไหมมาตรงมา จีบเดี๋ยวนี้มันโซเชียลนะ
โอ้ยส่วนใหญ่หนูไม่ค่อยไม่ค่อยแบบตอบ direct ตอบ ไอ จี เท่าไหร่อืม
เพื่อนๆช่วยมองหาบ้างไหมหรือว่ายังไงหรือว่าปล่อยให้เราโสดไปก่อน
แนะนำ
โอ้ยหาช่วยกันหาสุดฤทธิ์นึกว่าวิ่งวิ่งแข่ง
เออ
นี่ขนาดแค่หาผู้ชายนะนึกว่าวิ่งจะวิ่งเข้าเส้นชัยกันใหญ่เลยเนี่ยงงไปหมด
เออใน
ยกรางวัลเพื่อนดีเด่นให้ในทุกๆคน
เออใน
ยังไม่มีใครเข้าตาเลยเหรอ
ยังไม่มีเออช่วงนี้
ยังค่ะยังค่ะยังไม่มีคนเข้าตา
ในตอตอล่ะนุ่นตอนนี้เหมือนเราเข้าไป พี เค แล้วมันมีมีห่รือเราไปแค่แบบไป
อ่าใช ก็ไปไลฟ์เล่นเพราะว่าเหงาไงเรามันเป็นคนเหงาเราก็ไปหากำลังใจในนั้น
อืม อืม
FC ทุกคนก็คือน่ารักมากให้กำลังใจดีมากตอนนี้ก็เลยแบบกำลังใจดีไม่เหงาเลย
เออเข้าไปคือแบบมีเทวมีเทพเข้ามา
อ๋อใช
เอ็ม วีพี
่ใช่ใช่ค่ะใช่
อะไรอย่างนี้ เออ เออ อ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือโฟกัสในเรื่องของเงินทองไป
ก็คือ เรื่องของ
ใช่ใช่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเรื่องเงินกับงานปังมาก
เออ
ปังขึ้นเพราะไม่รู้ว่าเพอรักพังหรือเปล่า
เอ้า
เออเหมือนที่เราได้ไปขอไว้อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนหน้านี้
<laughs> เนอะ มันก็ คิดหนูคิดว่าเออเราเออใช่เหมือนแบบได้สิ่งดีๆมาทดแทนในการที่แบบเราสูญเสียอะไรไป
อืม
แต่จริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าสูญเสียขนาดนั้นหรอกคือ ก็หนูอย่างที่หนูบอกอะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งอยากได้อิสระก็คุณก็อยู่คนเดียวไปนั่นแหละ
ตอนนี้ก็คือโสดเนาะงานละครเออมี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 
เอางานเอามีค่ะมี on air สิ้นปีนี้กับน่าจะต้นปีหน้ามีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวช่องสามค่ะแล้วก็อีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
แต่ อืม
ค่ะช่องสามเหมือนกันค่ะสองเรื่องเลยค่ะ
ในระหว่างถ่ายทำเหรอตอนนี้
ตอนนี้เอาถ่ายทำปิดกล้องแล้วเรียบร้อยค่ะ
คอยติดตาม
แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวมีถ่ายละครเรื่องใหม่แต่ว่าเดี๋ยวอุบไปก่อน
งานเยอะจริง
งานแน่นนะ
แล้วก็เร็วๆนี้มีเซ็นสัญญาเซ็นสัญญางานใหญ่อีกงานนึงแต่ว่ารอสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาโม้
แล้วงาน อ๋
โอเค
อ่า
อ อันนี้ไปขอไปมูไว้ด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอไม่ได้มูคือตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่อยู่คนเดียวปุ๊บก็คืองานเข้ารัวๆเลย
อืม
ก็เลยบางทีเราก็เลยคิดนะว่าเอ๊ะผู้ชายคนที่แล้วขโมยดวงฉันไปหรือเปล่า
เออ
เออทำไมตอนอยู่กับฉันแล้วทำไมฉันไม่ปังวะ
อืม
เออ
แบ่งดวงให้เขาไปไม่เป็นไรตอนนี้เป็นของเราแล้ว
เออไม่เป็นไรตอนนี้ได้ดวงเรากลับมาเต็มๆแล้ว
เออ
ไปเลิศเลอเลิศ
เอางานเงินก่อน
โสดแล้วงาน
เลอ
เออ
ปังเลยทีเดียว
เออ
ถูกต้องค่ะ
งานเงินปังก่อนอ๋อ
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ